จันทราอัสดงตอนพญามารในวัยเยาว์บทห้า องค์หญิงก้าวอยู่ข้างหลังเซียวหลินมองดูหลีซูซูอย่างเหยียดหยันนางชอบเห็นเย่ซีอู้ขายหน้าต่อหน้าเสด็จพี่หกเป็นที่สุดหลีซูซูหงุดหงิดเหลือเกินไหนว่าพลับจากการท้าประลององค์หญิงเก้าจะเป็นผู้รับผิดชอบเองอย่างไรเล่า องค์หญิงเก้าพูดจากก่อลับไปกลับมาเช่นนี้หากอยู่ในโลกบำเพ็ญเพียร ต้องถูกผู้ที่มีความสามารถแข็งแกร่งจัดการเป็นหมื่นรอบแน่นอน ชุนเถากังวลใจยิ่งนักปกติคุณหนูสามใส่ใจความคิดขององค์ชายหกเป็นที่สุดทุกครั้งเวลาองค์ชายหกเอ่ยถ้อยคำเย็นชาคุณหนูสามจะโมโนจนแทบคลุ้มคลั่ง ช่วงนี้หายากทีเดียวที่คุณหนูสามจะเปลี่ยนเป็นยิ้มแย้มอารมณ์ดีแต่กลับไปครั้งนี้ไม่แน่อาจอาละวาดครั้งใหญ่อีก ชุนเถาลอบเหลือบตามองไปยังคุณหนูสามกลับไม่เห็นแววเสียใจเจ็บปวดบนใบหน้าของคุณหนูสามหลีซูซูปรับอารมณ์ได้อย่างรวดเร็วห้าร้อยปีก่อนศิษย์พี่ใหญ่ ยังไม่รู้จักตนเขาปกป้องน้องสาวแท้ๆของตนเองก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้ ข้ามมิติเวลามาห้าร้อยปีได้พบคนที่แตกดับไปแล้วอีกครั้งหลีซูซูรู้สึกว่าน่าจะดีใจถึงจะถูก ศิษย์พี่ใหญ่ตายเพื่อปกป้องสำนักเขาเป็นวีรบุรุษหลีซูซูขบคิดและพูดกับเซียวหลินไม่ว่าองค์ชายจะเชื่อหรือไม่แต่ข้าไม่ได้เป็นฝ่ายหาเรื่ององค์หญิงเก้า ที่นี่คือวังหลวงไทเฮาเรียกตัวข้าเข้าเฝ้าข้าคงมิอาจตั้งใจมาขวางทางองค์หญิงเก้าและรังแกนางได้ เซียวหลินอึ้งงันไปอดมองหลีซูซูแวบหนึ่งมิได้ คุณหนูสามสกุลเยี่ยในอดีตมักใช้สายตาลุ่มหงอยากจะพูดแต่ไม่กล้าพูดจ้องมองตนทำความผิดไม่รู้จักสำนึก อุปนิสัยไร้กาจและ โหดเหี้ยม ในความทรงจำของเขาเย่ซีอู้มีใบหน้าที่อัปลักษณ์บิดเบี้ยว เซียวหลินย่อมรู้ดีว่านางรักและบูชาตนถึงขั้นบ้าคลั่งทว่าทุกครั้งที่เขาพบนางในใจกลับบังเกิดความรังเกียจไม่สิ้นสุด ทว่าวันนี้กลับแตกต่างออกไปดวงตานางใสกระจ่างมากหว่างคิ้วเปิดเผยเสื้อบุญวงตัวเล็กเป็นสีชมพู รองเท้าหุ้มข้อเหยียบไปบนพื้นจนเกิดรอยเท้าเล็กๆหลายรอย เมื่อไอดุดันและความขุ่นข้งในอดีตหายไปเขาจึงมองเห็นชัดว่าโฉมหน้าของคุณหนูสามสกุลเยี่ยมิได้น่ารังเกียจ ดวงตานางสะท้อนภาพหิมะขาวพวงแก้มดูนุ่มนิ่มเผยความไร้เดียงสาออกมาหลายส่วน ฟังคำชี้แจงของนางแล้วเซียวหลินมององค์หญิงเก้าพลางเอ่ยเจ้าอวิเจ้าเป็นฝ่ายขอแลกเปลี่ยน วิชากับคุณหนูสามสกุลเยี่ยหรือ แววร้อนตัววาบขึ้นในดวงตาขององค์หญิงเก้าอย่างรวดเร็วนางดึงแขนเสื้อของเซียวหลินเสด็จพี่ ยามนี้เซียวหลินยังมีสิ่งใดไม่เข้าใจอีกเขามีนิสัยพาเผยเป็นวิญญูชนที่แท้จริงผู้หนึ่งในเมื่อเรื่องนี้น้องสาวเป็นฝ่ายเริ่ม เขาย่อมไม่มีทางตำหนิหลีซูซูอีก ก่อนหน้านี้ข้าไม่ทราบคุณหนูสามโปรดอภัยด้วยเขาเอ่ยกับหลีซูซูหลีซูซูไม่คิดว่าเซียวหลินจะกล่าวขออภัยตนเองจึงรีบส่ายหน้าเป็นพันวัน ศิษย์พี่ใหญ่ดีเป็นอันดับสองในใต้หล้าเป็นรองเพียงท่านพ่อเท่านั้นโทษใครก็มิอาจโทษศิษย์พี่ใหญ่ ในความคิดของหลีซูซูเจ้าของร่างเดิมนิสัยไม่ดีสายตากลับเฉียบคมไร้ที่ติดศิษย์พี่ใหญ่ของนางเฉิดฉายดุจจันทรา ดังฟ้าหลังฝนองอาจอย่างแท้จริงน่าเสียดายที่เขาแตกดับเร็วเกินไป ก่อนหน้านี้เซียวหลินชิงชังเจ้าของร่างเดิมถึงเพียงนั้นอันที่จริงใช่ว่าไร้เหตุผลหนึ่งเพราะเจ้าของร่างเดิมทำแต่เรื่องแย่ๆสองเพราะเจ้าของร่างเดิมปากแข็งต่อให้ทำเรื่องชั่วช้าก็ยังไม่สำนึกผิด เซียวหลินแม้จะเอ่ยขอโทษแต่ความรู้สึกที่มีต่อหลีซูซูหาได้ดีขึ้น ถึงอย่างไรวันนั้นกันยาเขาเยี่ยปิงฉางตกน้ำก็เป็นฝีมือของคุณหนูสามสกุลเยี่ยอย่างแท้จริงดังนั้นเขาจึงแค่พยักหน้าให้ หลีซูซูเล็กน้อยมองก็ไม่มองสักแวบและหันกายเดินจากไป องค์หญิงก้าวคิดไม่ถึงว่าเย่ซีอู้ที่ในอดีตรู้จักแต่อาละวาดวันนี้กลับไม่เอะอะโวยวายและอธิบายให้เสด็จพี่ฟังอย่างใจเย็นครั้นเห็นเสด็จพี่มิได้ช่วยตนต่อว่าหลีซูซูนางจึงกระทืบเท้าเร่าๆหันหลังวิ่งจากไป เสด็จพี่รอข้าด้วย พอพี่น้องสกุลเซียวจากไปแล้วหลีซูซูหันกลับไปเห็นชุนเถากำลังยิ้มอย่างโง่งม หลีซูซูอดถามมิได้เจ้ายิ้มอะไร ชุนเถาโพล่งตอบทันใดนี่นับเป็นครั้งแรกที่องค์ชายหกยอมจำนนให้คุณหนู แม่ทัพใหญ่เยี่ยกุมอำนาจทหารยิ่งใหญ่ไว้ในมือแม้แต่ฮ่องเต้ยังไม่กล้าแตะต้องคุณหนูสามทรงเดช ทว่าองค์ชายหกที่สูงส่งปานกล้วยไม้สง่างามราวต้นไม้หยกกลับไม่เคยปกปิดความรังเกียจที่มีต่อคุณหนูสาม ที่ผ่านมาทุกครั้งเวลาพบกันล้วนตีหน้าบึ้งตำหนิคุณหนูอย่างเย็นชารอบหนึ่ง ครั้งที่รุนแรงที่สุดตอนนั้นคุณหนูใหญ่ ยังไม่ออกเรือนคุณหนูสามคิดจะตบหน้าคุณหนูใหญ่ องค์ชายหกจึงสะบัดตัวคุณหนูสามออก ครั้งนั้นคุณหนูสามโมโหจนเขวี้ยงทุกอย่างในห้องที่สามารถเขวี้ยงได้ ฟังชุนเถาเล่าเช่นนี้หลีซูซูรู้สึกอยากหัวเราะเช่นกัน เด็กโง่ชุนเถาผู้นี้ช่างใจกว้างจริงแท้พึงรู้ว่าแส้เมื่อครู่นี้ขององค์หญิงเก้าหากโดนหน้าชุนเถาต้องเสียโฉมแน่ สุดท้ายในใจของเด็กน้อยผู้นี้กลับเอาแต่คิดถึงเรื่องรักใคร่เกลียดชังเล็กน้อยระหว่างคุณหนูของตนกับองค์ชายหก สองคนแยกย้ายไปแต่งงานเรื่องระหว่างพวกเขาเป็นไปไม่ได้ตั้งนานแล้ว เซียวหลินแค่เอ่ยคำว่าขออภัยอย่างราบเรียบชุนเถากลับดีดีใจถึงขั้นนี้แต่ก่อนเจ้าของร่างเดิมเป็นที่ชิงชังถึงขั้นใดกัน พอคิดถึงตอนเด็กๆศิษย์พี่ใหญ่กล้าวผมให้ตนอย่างอ่อนโยนจากนั้นคิดว่าน้อยนักที่ศิษย์พี่ใหญ่ จะชิงชังใครสักคนแต่บัดนี้เขากลับไม่ชอบหน้าร่างนี้ของตนอย่างมากหลีซูซูรู้สึกสิ้นหวังกับภาพลักษณ์ยามนี้ของตนเองเหลือเกิน ไทเฮารั้งตัวหลีซูซูอยู่เพียงชั่วครู่ก่อนจะปล่อยนางออกมา เป็นเช่นที่แม่ทัพใหญ่เย่บอกไทเฮาดูเมตตารีจิตใจกว้างขวางอย่างมาก ทว่าหลีซูซูมิได้คิดเช่นนี้เรื่องที่องค์หญิงเก้ามาท้าประลองกับหลีซูซูตามหลักไทเฮาน่าจะทราบเรื่องแล้ว แต่ไทเฮากลับไม่ได้เอ่ยถึงแม้แต่คำเดียวหลีซูซูเดาว่าบางทีการที่องค์หญิงเก้ามาอาจได้รับการอนุญาตเงียบๆจากไทเฮา หากองค์หญิงก้าวลงมือได้สำเร็จราบรื่นป่านนี้หลีซูซูคงถูกเฆี่ยนจนสภาพดูไม่ได้ถึงเวลาไทเฮาปลอบโยนสองสามคำกลับกลายเป็นคนดีไปเสียอีกหลีซูซูลอบคิดในใจเห็นที่สกุลเย่จะเป็นไม้ใหญ่ล่อลมราชสกุลไม่พอใจสกุลเย่เสียแล้ว บางครั้งเวลาผู้อื่นใจกว้างกับเจ้าไม่ใช่เพราะความชื่นชอบแต่เป็นเพราะความหวาดเกรง ในกาลก่อนมักมีศึกสงครามอยู่เนืองๆราชวงศ์สกุลเซียวต้องการแม่ทัพใหญ่เย่ผู้เป็นเทพสงครามแต่หลายปีมานี้บ้านเมืองสงบสุขปวงประชาปลอดภัยฮ่องเต้ประทับบนบัลลังก์สูงอย่างมั่นคง ย่อมเลี่ยงมิได้ที่จะบังเกิดความไม่พอใจต่อขุนนางที่เป็นภัยคุกคามตนหลีซูซูแม้ไม่เคยมีประสบการณ์ในโลกภายนอกกฎเกณฑ์ในโลกมนุษย์ก็รู้บ้างไม่รู้บ้างแต่หลักเหตุผลเช่นนี้ นางสามารถทำความเข้าใจได้ เพียงแต่ไม่รู้แม่ทัพใหญ่เย่คิดอย่างไร บนเส้นทางเดินทางกลับหลีซูซูพลันนึกถึงเรื่องหนึ่งขึ้นมาได้ นางเอ่ยถามขันทีน้อยผู้นำทางเจ้ารู้หรือไม่ว่าเมื่อก่อนถานไถจิ้นอาศัยอยู่ที่ใด ขันทีน้อยรู้นิสัยของคุณหนูสามสกุลเย่ผู้นี้มาก่อนหน้าแล้วยามนำทางให้นางล้วนก้มศีรษะตลอดเวลา เวลานี้ได้ยินหลีซูอูสุมเท้ากระทันหันจึงรีบตอบว่าเมื่อก่อนองค์ชายจื้อจืออาศัยอยู่ในวังเย็นขอรับ วังเย็นหรือพาข้าไปดูหน่อยได้หรือไม่ ขันทีน้อยทำหน้าลำบากใจอยู่บ้างหลีซูซูคิดถึงคำสอนของท่านพ่อมาโลกมนุษย์แล้วต้องรู้จักทำตัว ดังนั้นจึงดึงปิ่นอันหนึ่งบนศีรษะลงมายื่นให้เขา รบกวนกงกงแล้ว ขันทีน้อยรีบปฏิเสธหามิได้หามิได้ขอรับคุณหนูจวนแม่ทัพผู้นี้ไม่ลงมือกับตนก็บุญแล้วหลีซูซูเอ่ยไม่เป็นไรรับไว้เถิด ขันทีน้อยลังเลครู่หนึ่งก่อนจะเก็บปิ่นให้ดีและนำทางหลีซูซูไป ไม่นานหลีซูซูก็เห็นวังเย็นที่ชำรุดทรุดโทรม นี่ก็คือสถานที่ที่องค์ขายชื่อจือเคยอาศัยอยู่สมัยก่อนข้าน้อยยังต้องกลับไปปฏิบัติหน้าที่วังเย็นรกร้างวังเวง คุณหนูเย่อย่าได้รั้งอยู่นานเขารับของจากหลีซูซูแล้วอดมิได้ที่จะเตือนด้วยความหวังดีหลีซูซูพยักหน้าขอบใจมาก ขันทีน้อยจับไปแล้ว ขุนเถามาเยือนวังเย็นเป็นครั้งแรก นางมองเรือนที่มีหญ้ารกสูงสามนิคิดถึงตำนานเล่าลือที่ว่าวังเย็นมักมีผีออกอาละวาด นางจึงตัวสั่นอย่างห้ามไม่อยู่คุณหนูพวกเรามาวังเย็นด้วยเหตุใดหรือเจ้ากะหลีซูซูเดินเข้ามาแล้วรู้สึกถึงไอหยินขุมหนึ่งเช่นกัน แต่ตอนนี้ นางอยู่ในร่างของมนุษย์ จึงมองไม่เห็นอะไรทั้งนั้น หากเจ้ากลัวรอข้าอยู่ข้างนอกประเดี๋ยวข้าก็ออกมาหลีซูซูพูดกับชุนเถา ชุนเถารีบสั่นศีรษะบ่าวจะติดตามคุณหนูเจ้ากะ คุณหนูสามฐานะสูงส่งเพียงใดหากนางเกิดเรื่องหรือได้รับบาดเจ็บชุนเถาก็ไม่รอดเช่นกัน พอเห็นชุนเถายืนกรานหลีซูซูมิได้พูดมากอีกยกชายกระโปรงเหยียบย่างเข้าไปในวังเย็น นางอยากทำความเข้าใจอดีตของถานไถจิ้นให้มากที่สุด พันหมื่นปีมานี้ในโลกล่ามีพญามารเพียงสองตนเท่านั้นที่มีกระดูกมารโดยกำเนิด ตอนพญามารตนแรกถือกำเนิดเทพบรรพกาลนับไม่ถ้วนจิตวิญญาณแตกดับสังเวชตบนับหมื่นปีของตน แม้แต่วัตถุเทพก็แตกสลายไปด้วยจึงจะสามารถกำจัดพญามารได้ หลายปีต่อมาพญามารตนที่สองถานไถจิ้นผงาดขึ้นอีกครั้ง แต่ผู้บำเพ็ญเพียรในเวลานี้มิได้แข็งแกร่งห้าวหาญเหมือนคนรุ่นก่อนอีกแล้วหลายหมื่นปีที่ผ่านมา เซียนที่บรรลุเป็นเทพมีน้อยนิดจนน่าสงสารประกอบกับไม่มีวัตถุเทพอีกแล้วพวกเขาจนปัญญากับถานไถจิ้นโดยสิ้นเชิง ร่างกายมีกระดูกมารย่อมเป็นวิญญาณกึ่งเทพโดยกำเนิดนับแต่สมัยหงฮวงเป็นต้นมา เหล่าเทพต่างหวาดหวั่นยำเกรงจอมมารก่อนหน้าถานไถจิ้น แทบจะกล่าวได้ว่าอยู่เหนือเทพบรรพกาลด้วยซ้ำ หากไม่มีการค้นคว้าอย่างเพียงพอโลกบำเพ็ญเพียรไม่รู้เลยจริงๆว่าจอมมารถือกำเนิดขึ้นได้อย่างไร เหตุใดจึงแข็งแกร่งถึงเพียงนั้นและจุดอ่อนอยู่ที่ใด ในช่วงเวลาที่โลกบำเพ็ญเพียรถูกกองทัพมารโจมตีจนต้านไม่ไหว ในที่สุดก็มีคนเสนอว่าให้ใช้คันช่องส่องอดีต ซึ่งเป็นวัตถุเทพสหา หนทาง เซียนทั้งหลายทุ่มเทสุดกำลังตามเก็บชิ้นส่วนของคันช่องส่องอดีตกลับมาไม่ง่ายเลยกว่าจะซ่อมแซมได้ กระนั้นคันช่องที่ชำรุดกลับมองเห็นเพียงโอกาสสุดท้ายอันเลือนรางเท่านั้น ร่างเดิมของจอมมารเมื่อห้าร้อยปีก่อน ชื่อว่าถานไถจิ้นเป็นมนุษย์ธรรมดาที่อ่อนแอผู้หนึ่ง จุดอ่อนของเขาสาเหตุที่เขาก้าวเข้าสู่วิถีมารล้วนมิอาจส่องสะท้อนออกมาได้ อีกทั้งกระดูกมารนี้การทำลายกายเนื้อและจิตวิญญาณล้วนไม่มีประโยชน์เมื่อกายเนื้อของถานไถจิ้นตายไป สิบแปด ปีให้หลังกายเนื้อของเขาจะหล่อหลอมขึ้นใหม่อีกครั้งและมีแต่จะแข็งแกร่งกว่าเดิม พูดง่ายๆก็คือการฆ่าเขายิ่งจะทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นนั่นเอง เซียนทั้งหลายพูดไม่ออก เหล่าผู้อาวุโสกลัดกลุ้มยิ่งนักครั้นเห็นโลกบำเพ็ญเพียรกำลังจะต้านไว้ไม่อยู่แล้ว พวกเขาก็กัดฟันตัดสินใจสังเวชตบะเกือบหมื่นปีเปลี่ยนชะตาฟ้าดินหลังจากเสี่ยงทายเลือกคนพวกเขาส่งหลีซูซูกลับมายังห้าร้อยปีก่อน หวังว่านางจะถอนกระดูกมารของถานไถจิ้นได้สำเร็จและทำลายเขาได้โดยสมบูรณ์ จอมมารที่ไม่มีกระดูกมารจะอ่อนแอจนมิอาจทนรับการโจมตีมิอาจดูดซับไอแค้นและไอชั่วร้ายจากฟ้าดินเพื่อคืนชีพได้อีก นี่เป็นหนทางสุดท้าย ความคิดนี้ล้ำเลิศทีเดียว ก่อนออกเดินทางหลีซูซูขอคำชี้แนะจากท่านพ่ออย่างจริงจังหลีซูซูควรจะถอนกระดูกมารออกมาทำลายทิ้งอย่างไรเจ้ากัก เจ้าสำนักในอาภรณ์สีฟ้าครามกระแอมกระแอระยีอะลูกข้าเจ้าต้องขบคิดหาหนทางเองทำความเข้าใจอดีตของเขา หาสิ่งที่เขากลัวที่สุดให้เจอถึงเวลากำไลหยกที่มารดาเจ้าทิ้งไว้ให้น่าจะช่วยเหลือเจ้าได้ นี่คือพูดก็เหมือนไม่พูดเช่นนั้นตกลงต้องทำอย่างไรเล่า สำนักเซียนพึ่งพาไม่ได้หลีซูซูจึงต้องค้นคว้าหาคำตอบเอง หลีซูซูคิดอย่างไม่แน่ใจนักการทำความเข้าใจอดีตของคนผู้หนึ่ง และไปเยือนสถานที่ที่เขาเคยอยู่ น่าจะพบเบาะแสข้อมูลไม่น้อยกระมัง ใจกลางวังเย็นมีเพียงบ่อน้ำบ่อเดียว หลีซูซูเดินเข้าไปและนั่งยองลงมองดูนางมองปราดเดียวก็เห็นไปถึงกันบ่อในนั้นมีโครงกระดูกสีขาวน่ากลัวหลายโครง นี่เป็นบ่อน้ำแห้งไม่รู้ ที่แท้ในอดีตถานไถจิ้นอาศัยอยู่ในสถานที่ที่มีโครงกระดูกกองพะเนิน หลีซูซูรีบร้องบอกชุนเถาที่อยู่ข้างหลังเจ้าอย่าเข้ามา ชุนเถาไม่เข้าใจทว่าก็ผงกศีรษะอย่างเชื่อฟัง หลีซูซูหาก้อนหินมาหลายก้อนวางตั้งเป็นข่ายอาคมส่งวิญญาณข้างบ่อน้ำหวังว่าจะช่วยสลายไอแค้นให้ดวงวิญญาณเหล่านั้นและส่งพวกเขาไปเกิดใหม่เร็วขึ้นหน่อย นางไม่มีพลังวิเศษ สิ่งที่ทำได้มีเพียงเท่านี้ ชุนเถารู้สึกว่าทั่วทุกหนแห่งล้วนอึมครึมน่ากลัว นางยากจะคิดภาพว่าองค์ชายจื้อจือเติบโตขึ้นมาในสถานที่เช่นนี้ได้อย่างไร ชุนเถายิ่งกลัวยิ่งอดมองไปรอบด้านมิได้ก่อนจะพูดเสียงสั่นๆว่า คุณหนูห้องนั้นดูเหมือนจะมีเสียง หลีซูซูหันกลับไปมองและเดินตรงไปยังห้องนั้นทันที คุณหนู ไม่มีอะไรหรอก หลีซูซูผลักประตูเข้าไปฝุ่นผงด้านบนร่วงกราวลงมาภายในห้องเต็มไปด้วยใยแมงมุม นางสำลักจนไอออกมาหลายที่ หญิงสูงวัยผู้หนึ่งนั่งยองอยู่ตรงมุมห้องแววตาว่างเปล่ากอดตนเองโยกตัวไปมา หลีซูซูตะลึงงันคิดไม่ถึงว่าที่นี้ยังมีคนอยู่ยามที่นางเดินเข้าไปนั้นหญิงสูงวัยไม่รู้สึกตัวแม้แต่น้อย หลีซูชูได้กลิ่นเหม็นบูดระลอกหนึ่งเป็นกลิ่นที่แผ่มาจากตัวหญิงสูงวัยผู้นี้ ท่านยายไฉนท่านจึงมาอยู่ที่นี่เล่า หญิงสูงวัยไม่ตอบสนองแม้แต่น้อยราวกับไม่ได้ยิน ชุนเถาเห็นว่าเป็นคนที่มีชีวิตก็โล่งงอกพูดอย่างไม่แน่ใจคุณหนู บ่าวได้ยินมาว่าตอนองค์ชายจื้อจือถูกแคว้นโจวส่งมาเป็นตัวประกัน อายุแค่หกขวบเท่านั้นข้างกายมีแม่นมผู้หนึ่งติดตามมาดูแลด้วย ทว่าแม่นมขององค์ชายน้อยผู้หนึ่งตอนมาอย่างมากก็อายุยี่สิบกว่าเท่านั้นบัดนี้เวลาผ่านไปเพียงสิบสี่ปีไฉนจึงเปลี่ยนไปจนมีสภาพเช่นนี้เหมือนยายเฒ่าอายุหกสิบก็มีปานทั้งยังเสียสติหลีซูซูตะลึงไปครู่หนึ่งนี่คือแม่นมของถานไถจิ้นหรือ ในอีกห้าร้อยปีให้หลังนางอยู่ในโลกที่วุ่นวายโกลาหลเคยพบเจอคนแก่ที่น่าสงสารเช่นนี้เหมือนกัน ทว่าโลกนี้ยังไม่มีจอมมารชัดๆไฉนจึงมีคนตกอยู่ในสภาพเช่นนี้ได้ เรื่องนี้ทำให้นางรู้สึกรางๆว่าตนเองยังคงอยู่ในโลกอันวุ่นวายปั่นป่วนก่อนหน้านี้หลีซูซูมิได้เอ่ยอะไร นางดึงใยแมงมุมบนศีรษะของหญิงสูงวัยออกอย่างเอาใจใส่ ชุนเถาพูดอย่างไม่สบายใจคุณหนู พวกเราออกไปกันเถอะ ตามหลักแล้วคนที่เข้าใจถานไถจิ้นมากที่สุดน่าจะเป็นหญิงสูงวัยผู้นี้แต่นางไม่มีสติแล้วหลีซูซูนั่งอยู่ในเกี้ยวมิได้รีบร้อนกลับไป นางเรียกนางกำนัลในวังผู้หนึ่งมา ช่วยตามหมูมัวที่ดูแลวังเย็นมาพบช้าได้หรือไม่ เวลาที่ดวงตะวันแขวนตัวสูงหมัวมัวในชุดสีม่วงผู้หนึ่งย่ำหิมะที่ทับถมเป็นชั้นหนาเดินมาคารวะหลีซูซู หลีซูซูเอ่ยถามเหตุใดแม่นมของถานไถจิ้นจึงเสียสติ นางทำตามวิธีการเดิมมอบปิ่นทองให้หมัวมัวอันหนึ่ง สิ่งชั่วร้ายพันนั้นจะต้องไม่ละเว้นแม้กระทั่งแม่นมของตนเองแน่ๆหมัวมัวเก็บปิ่นทองด้วยความปิติยินดีนางอยู่วังเย็นตักตวง ผลประโยชน์ไม่ค่อยได้หลีซูซูใจป้ำเช่นนี้ หมัวมัวแทบอยากจะคายทุกสิ่งที่รู้ออกมาให้หมดในคราวเดียวถึงอย่างไรเรื่องของถานไถจิ้นก็มิใช่ความลับอะไรอยู่แล้วขอบพระคุณคุณหนูยี่ที่ตกรางวัลเรื่องนี้บ่าวเฒ่าพอรู้อยู่บ้างจริงๆชื่อจือกับหลิวซื่อผู้นั้นมาอยู่วังเย็นเมื่อสิบสี่ปีก่อน ชื่อจือในตอนนั้นรูปงามน่ารักวังเย็นเป็นสถานที่สกปรกองครักษ์และขันทีไม่น้อยในวังล้วนมีความนิยมชมชอบเช่นนั้น ใบหน้าของชุนเถาแดงก่ำก่อนจะขาวซีด หลิวซื่อปกป้องชื่อจือตนเองกลับต้องรับเคราะห์พวกเขาอยู่ในวังหลวงเดิมไม่มีฐานะอันใดอยู่แล้วบ่าวเฒ่าได้ยินมาว่าเวลาพวกเขาไม่มีอะไรกินฤดูหนาวไม่มีเสื้อผ้าสวมใส่หลิวซื่อก็จะ พอที่ชุนเถาอดพูดขึ้นมิได้เรื่องพวกนี้นางฟังแล้วยังอกสั่นขวัญผวาแล้วจะให้คุณหนูรับฟังได้อย่างไร ให้นางพูดเล่าเรื่องของถานไถจิ้นเถอะ คุณหนูเย่เรื่องเกี่ยวกับองค์ชายจื้อจือบ่าวเฒ่าเองก็รู้ไม่มาก สมัยเป็นเด็กบรรดาองค์ชายชอบเล่นสนุกมักเรียกจื้อจือไปเล่นเป็นเพื่อนบางครั้งบ่าวเฒ่าเห็นว่าบนร่างกายของจื้อจือไม่เหลือส่วนที่สมบูรณ์ดีเลย สักส่วน นางเล่าอย่างคลุมเครือ อันที่จริงหลายครั้งหมูมัวล้วนเคยเห็นว่าพวกเขาดูหมิ่นรังแกจื้อจือเหมือนเดรัจฉานตัวหนึ่ง พูดถึงตรงนี้หมัวมัวก็หยุดกระทันหันนางพลันนึกขึ้นได้ว่าบุคคลตรงหน้าผู้นี้กับคนที่เคยอยู่ในวังเย็นผู้นั้นเป็นอะไรกันหมัวมัวรู้สึกเก้อกระดากในใจขึ้นมาไม่รู้ว่าคุณหนูยี่มีความคิดอย่างไรต่อจื้อจือ นางจึงเลือก เล่าความจริงบางส่วนที่ไม่รุนแรงนักน่าจะไม่เป็นอะไรกระมัง หลีซูซูเม้มปากแน่นในใจหนักอึ้งนางคิดไม่ถึงว่าหลิวซื่อมีสภาพเช่นนี้มิใช่เพราะถูกถานไถจิ้นทำร้าย ตรงหน้านางพลันผุดใบหน้าดมงามประณีตของเด็กหนุ่ม ยังมีแววเย็นชาหนักอึ้งและความหม่นหมองในดวงตาเขา มีหน้าถูกเฆี่ยนตีหรือลงโทษให้คุกเข่าล้วนไม่ปริปากบ่นเหมือนมนุษย์ตอไม้อย่างไรอย่างนั้นสำหรับเขา บางทีเรื่องพวกนี้อาจเป็นเรื่องปกติธรรมดาไปแล้วกระมัง ถานไถจิ้นออกจากวังแล้วใครเป็นคนดูแลหลิวซื่อ หมัวมัวรู้จักฟังน้ำเสียงสังเกตสีหน้าเป็นอย่างดีใคร่ครวญครู่หนึ่งเห็นคุณหนูสามสกุลยี่ดูแล้วมิได้มีเจตนาร้าย จึงพูดความจริงว่ากันว่าก่อนจื้อจือออกจากวังได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้เจ้าหมูมัวในกองซักล้าง บอกให้นางนำข้าวมาส่งให้หลิวซื่อบ้าง ทว่าเงินเล็กน้อยแค่นั้นอย่างมากเจ้าหมูมัวนึกออกก็โยนมัน โถให้หลิวซื่อลูกหนึ่งเหมือนให้อาหารสุนัข หลีซูซูพูดขึ้นชุนเถา นางรับถุงผ้าจากมือชุนเถาหยิบทองก้อนออกมาหลายก้อนยื่นให้หมัวมัว หากหมัวมัวมีเวลาช่วยดูแลหลิวซื่อที่ผลัดเปลี่ยนเสื้อผ้าให้นางทำความสะอาดร่างกายหน่อย ทำให้การกินอยู่ของนางดีขึ้นบ้าง ครั้งหน้าหากข้าเข้าวัง เห็นหลิวซื่อมีชีวิตความเป็นอยู่ไม่เลวจะต้องตอบแทนหมัวมัวอย่างงามแน่นอนแต่เรื่องนี้ห้ามบอกคนอื่นเด็ดขาด หมัวมัวในชุดม่วงยิ้มจนเห็นแต่ฟันไม่เห็นดวงตา นางรับทองหนักอึ้งไว้ คุณหนูเยี่ยพูดอะไรกันคำสั่งของท่าน บ่าวเข้าใจแล้ว รอจนหมัวมัวเดินไปไกลชุนเถาตาเป็นประกายเอ่ยเสียงค่อยว่าคุณหนูท่านเห็นใจองค์ชายจื้อจือหรือเจ้ากะ หลีซูซูปั้นหน้าขรึมเหลวไหลข้าทำอย่างนั้นเรียกว่าเห็นใจถานไถจิ้นหรือ ข้าก็แค่เห็นว่าหลิวซื่อปกป้องเจ้านายอย่างกล้าหาญไม่ควรมีจุดจบเช่นนี้เท่านั้น ต่อให้สงสารมดตัวเล็กๆตัวหนึ่งก็ยังดีกว่าเห็นใจถานไถจิ้น ชุนเถาปิดปากยิ้ม ก่อนจะจากกันถ้าชอบก็ฝากกดติดตามกดซับกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปถัดไป